สวัสดีครับ นี่คือ Attack on Titan ภาคแรกนะครับ ตอนนี้เราก็ถึง part ที่ เก้า กันแล้วนะครับ part นี้สงสัยเราจะได้เล่นเป็นอาร์มินนะครับ เราไปดูว่าภารกิจของอาร์มินจะเป็นยังไงนะครับ
あの長官、
เฮ้ย
ふざけた命令しやがって。
ทำไมถึงมีคำสั่งแบบนี้ออกมานะ
当初の兵站拠点作りの作戦を放棄して
ให้เราทิ้งภารกิจสร้างฐานเสบียงเพื่อสกัดไททันที่เข้ามาในป่าเนี่ยนะ
森に入る巨人を食い止めろだと。目的も何も分かりゃしね
เขาคิดอะไรของเขากันอยู่เนี่ย
ジャン、
แจน
それじゃあどうするの？
นายอยากจะทำอะไรกันแน่
え。どうするってそりゃ
นายถามอะไรอ่ะ
命令に従う。
ก็ทำตามคำสั่งไง
巨人を森に入れない。
ป้องกันไม่ให้พวกไททันเข้ามาในป่า
お前もそうするべきだと思うの。
นายยอมรับเหรอว่าเราควรทำแบบนี้นะอามิน
何やら分け知り顔だが。
หรือว่านายรู้อะไร
え、
เออคือว่า
えっと。
そもそも作戦の本当の目的が何であれ、
ก็ผู้บัญชาการไม่ยอมบอกว่าจริงๆแล้วภารกิจนี้มันคืออะไรกันแน่
団長はもっと多くの兵に作戦を教えておくべきだったんじゃねえのか。こんなやり方、余計な死人を増やすだけだろうが。
ถ้ามัวแต่ทำแบบเนี้ยมันก็จะมีคนตายมากขึ้นนะ ไม่หรอก
団長は間違ってないよ。
ไม่ใช่ความผิดของผู้บัญชาการหรอก
非情かもしれないけど、
เขาอาจจะดูโหดร้ายนะแต่ฉันว่าเขาตัดสินใจได้ดีนะ
僕はそれでいいと思う。じゃん。
แจน
僕は大して長くも生きてないけど、
แจน ตอนนี้ถึงฉันจะตายอ่ะ ฉันก็ยังมีสิ่งที่ฉันเชื่ออยู่นะ
確信してることがある。何かを変えることのできる人間がいるとすれば、
ว่ามีบางคน สามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆได้
その人はきっと
และบางคน ก็สามารถ
大事なものを捨てることができる人だ。
ทิ้งสิ่งสำคัญของตัวเองได้ด้วย
化け物をもしのぐ必要に迫られたのは、
บางคน ถึงขั้นต้องยอมเป็นสัตว์ประหลาด
人間性をも捨て去ることができる人のことだ。
ถึงขั้นต้องยอมละทิ้งความเป็นมนุษย์ไป
何も捨てることができない人に
มนุษย์ทั่วไปเนี่ยเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้หรอก
何も変えることはできないだろう。
พวกเขาก็แค่โยนมันทิ้งไปเท่านั้นแหละ กับปัญหาเนี่ย
前方より巨人接近。
ไททันผมมาแล้วครับ
行くぞ、アルミン。
ไปกันเถอะอามิน
巨人接近。
ここで食い止める。各員戦闘開始。
ไป ลุยกันเถอะ เอ้ยก่อนที่จะไปลุยเนี่ยเช็คของครับอ๋อโอเค
森の入り口の守備は防衛班が担当する。各班は防衛班に近づく巨人を排除せよ。
ของครบ ไปเลย กำจัดไททันที่อยู่
巨人を森の中に入れなきゃいいんだ。
รอบๆป่าให้หมดนะครับ ก็คือกำจัดไททันนั่นแหละ
防衛班がやられて
โหเพียบ
巨人が森へ入ったら僕らの負けだ。
ตัวผิดปกติเพียบ
死守しないと負
ได้เลย
けるもんか。
มา ลุยครับ เออตัวแรกผ่านไป โอ้โหมีแต่ตัวคานว่ะ ตัวคาน ตัวคานทั้งนั้นเลยคริสตาคริสตาอุ้ยทำไมทำไมทำไม
待ってろ。
あっちでクリスタの班が苦戦してるみたいだ。
คริสตาต้องการความช่วยเหลือครับเราก็เลยต้องอุ้ยเอ้ยจับได้ปะเนี่ยจับคริสตาได้ปะไม่ได้
弱くなんじゃないぞ。どうしよう。負けるもんか。
อีกตัวหนึ่ง
逃げるわけにはいかない。
เราต้องปกป้องกัน
誰か援護を。
เราต้องป้องกันนะครับ
手を貸すよ。
เดี๋ยวนะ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  อ่าคริสตา
巨人が森の入り口へ接近。
頼んだよ。
เอาคริสตาเข้าเข้าทีม
こんな場所じゃ立体機動装置が活かせん。あの長官、
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
どういうつもりだ。
ตรงนี้ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ ตอนนี้เราต้องกำจัดกลุ่มไททันที่เข้าไปบุกกับหน่วยเรานะครับทีมเรา
こっちはもう大丈夫だ。
ไม่ได้ไม่ได้น่าจะเข้าไปไม่ได้
クリスタは欠員が出た班の援護に回れ。はい。
อย่าเข้าไปยุ่งกับเขา
私も一緒に行くよ。ああ。
เออ โหอามินฟันเบาเบา เฮ้ยไอ้นี่ก็ได้ไอ้นี่ก็ได้เอาไอ้นี่ก่อน เฮ้ยมันไม่เห็นมันไม่เห็นเรา
助けが必要だな。
ไปไหนละฮึบ
負けるもんか。
อันแขนมันก่อนก็ได้
狙い通り。
แล้วก็ตามไปที่ หัว ตัวเล็ก ยืนทำอะไร นะครับแล้วก็ก็ไปช่วยเพื่อนครับไปตรงนี้เกลี้ยงแล้ว
よし、周囲の敵は何とかやっつけたぞ。
วิ่ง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 
報告、巨人の大群が接近中。
อ้อมไปครับอ้อมไป
現在索敵班が足止めしています。
อย่าเพิ่งเกิดนะอย่าเพิ่งเกิดมาใหม่นะช่วยไม่ทัน
まだ時間はある。
นี่ครับไปแล้วเจอแล้วเราเจอแล้ว
他にできることはないか。
อึ๊บ ไอ โอ้ทำไมอะ ทำไมฟันไม่เข้า ไม่ฟันเข้านี่ ไปแล้วหนึ่งที
しつこい巨人め。
ช่วยเพื่อนตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็ขึ้นมาไปช่วยเพื่อนตรงนู้นต่อครับ
誰か手を貸せ。今助けるから。
นี่ครับถึงแล้วพื้นที่
よかった、
โอ้โห
無事だったんだ。
新兵、お前はそっちの班の援護へ行け。
เหมือนแค้นนะจะเอาให้ได้
ここは俺たちに任せろ。
はい。
อือ
おいクリスタ、お前についていくよ。
โอ้ยโอ้ยติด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  อย่าติดอย่าติด ผมว่าตัวคานน่ากลัวเหมือนกันนะ ทำไงไม่ให้มันคานได้คือตัดแขนมันครับ
はい、やりますよ。
มา เรียบร้อย เกรียงเฮ้ยมีข้างล่างอีกครับแล้วก็ไปช่วยเพื่อนต่อครับทำไมภารกิจช่วยเพื่อนเยอะจัง ไรเนอร์ไรเนอร์
あの色は
ไรเนอร์
助けに行かなきゃ。
ไลน่ะ อ่ะเวนกูฆ่าไม่ได้อ่ะไปครับช่วยไรเนอร์
助かりました、アルミン。私たちはここを守ってればいいんですね。
ฉันมาแล้วไลเนอร์ไป เฮ้ยอย่าหันมาสิเอออย่าหันมา ฟันแขนมันก่อนก็ได้
同期の連中は無事だろうな。
ไปครับ นี่แน่ ได้ตัวไหมนะไม่ได้ นี่อุ้ยได้แค่หกร้อยเอาไหม
救援要請か。待ってろ。
อีกสักที โอ้ทำไมเพื่อนมันอยู่ห่างกันจังดาบจะหมดใบมีดจะหมดหมดยัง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 
鬱陶しい巨人が。
ไหนครับ
誰か
เอ๊ะไลเนอร์อยู่ไหนวะ
援護を頼む。
ああ、
ไหนอะ
任せてくれ。
ไลเนอร์อยู่ไหนอะ จะเอาไลเนอร์เข้าทีมซะหน่อยเถอะ เอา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 ไป เอ่อเราไปช่วยฝั่งบนนู้นก่อนครับ เอาละครับเรามาถึงพื้นที่มิคาสะแล้ว เราก็ไปเลยอึ๊บ หนึ่งตัวตัวแรกมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขวางมันน่ะ เนี่ยไอตัวนี้มันคอย body block เพื่อนมันอยู่
援護するよ。
คอย body block เหรอฮะ body block ให้เพื่อนเหรอ ไม่ดีนะอย่างเงี้ย เอาละ มิคาสะเรียบร้อยครับ ทำไมมันให้มาฆ่าทีตัวละตัวสองตัวแล้วก็แบบว่าวิ่งไกลๆอย่างงี้วะเนี่ย
ありがとう。私は入り口の守りを固め。
มาถึงแล้วครับ โอ้ย เออ ทำไม มัน มันไปยุ่งกับ supply เราล่ะ เอ้ยอย่า อย่ายุ่งกับ supply ถ้ายุ่งกับ supply เดี๋ยวกูไม่มีของให้เติม นี่ทำให้กูโมโหแล้วทำให้กูโมโหแล้วพวกมึงเนี่ยฮะ โอเค
まだ終わんねえのか。
supply รอดอยู่นะครับตอนนี้ งั้นก็ขอเลยแล้วกันนะ มาเอาของมา ทางนู้นครับตายแล้วมั้งนะ supply ฝั่งนู้น ไปครับไปครับ ทำอะไร supply กูเนี่ยฮะ ไปครับไปโอ้โหอามิน อือ หมดยังหมดแล้วน่าจะหมดครับตรงนู้นเหลืออีกตัว ตรงนู้นน่าจะเหลือประมาณสองตัวนะด้านด้านซ้ายขวาของแผนที่ อีกสักทีถึงแล้วไปเลยครับเอื้อ อ้าวกูฟันแขนทำไม ปัทโท ดีมากดีมาก ให้เพื่อนช่วยนะเพื่อนช่วยอ่าในการ ยิงพวกระเบิดโอ้ยไม่โดน ผมว่าอาร์มินมันแบบมันไม่มีอะไรเลยอะแต่มันใช้เพื่อนได้ไง แสดงว่าเพื่อนเราก็ต้องเก่งไหม เออเปลี่ยนแก๊สครับ อ่าตัวใหญ่มาแล้ว หันมายิ้ม อยู่ตรงไหนว่าตัวใหญ่อ๋ออยู่ตรงนู้นไม่เป็นไร เปลี่ยนใบเลยก็ได้เพราะไหนๆกระเป๋าอยู่ตรงหน้าอยู่แล้วครับ
おい、ヤバそうな巨人が出てきたぞ。
มันไปอีกแล้วอะ
奴を森に入れちゃダメだ。
แต่ว่า
止めないと。迷惑かけてごめん。
โอ้ยกูจะขึ้นมาเนาะ Final Mission แล้วครับ ก็คือเก็บพวกไททันตัวใหญ่ให้หมดนะครับ แต่ว่าผมว่าจะลงไปเก็บข้างล่างก่อนเดี๋ยวรอแป๊บนึงแล้วกันนะครับผมไปเก็บข้างล่างก่อนแป๊บนึง อืมเอาละตอนนี้ผมไปเก็บข้างล่างมาหมดแล้วตอนนี้โอ้โหเพียบเลยว่ะ ไม่ได้ไม่ได้อย่ามายุ่ง มาทำอะไรกันแถวนี้ไปครับโอ้ยไม่เอาแขนนี่ทีเนี้ยเล็งแขนใช่นะเฮ้ย จะฟันคอไปก่อน ตัวเล็กเดี๋ยวจัดการเอง นะครับเหลืออีกตัวหนึ่ง แก๊สจะหมดแก๊สจะหมดขอเปลี่ยนแก๊สก่อน ใช้แก๊สเดินทางมานานมากเลยนะฮะผมไม่ไม่ได้ใช้ม้าเลยอะม้ามันช้ามาก นี่แล้วก็ไปตัวนู้นก่อนครับ อุ้ยทำไมมาขึ้นแบบนี้ล่ะ ฟันคอเรียบร้อยครับมาไอตัวใหญ่ อ๋อมึงอีกแล้วเหรอเนี่ยฮะ เราจะต้องจัดการขามันก่อนครับ นี่ไง ใช้เพื่อนแล้วกัน แล้วก็ขายข้างนึง ซัดไปดิเรียบร้อยเหลือแขน นะครับฟันแขนกัน เรียบร้อยเพื่อนเราจัดการแขนแล้วนะครับ แล้วก็ฟันคออ๋อไม่ตายอีกสักทีนึงอามิน เอ้ย เฮ้ย คนอื่นเขามีระบบไอ้นี่กันหมดแล้วนะอามินนะ เฮ้ย ทำไมท่านผู้หญิงคำรามอีกแล้ว อยู่ไหน คำรามทำไมเนี่ย เหมือนมันเรียกอะไรสักอย่างนะครับ
てめえ、びっくりしたじゃねえ。
อยู่ดีๆจะแหกปากทำไมเนี่ย
エルヴィン、
เออร์วิน
匂うぞ。
พวกไททันมากันแล้ว
方角は
มาจากทางไหน
全方位から多数
มาจากทุกที่ทุกทางเลย
同時に。
ฮะ โอ้ยมาเป็นขบวนน่ะ
なんだこいつら、
มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
一斉に森の中に。
ทำไมพวกมันถึงวิ่งเข้ามาในป่ากันแบบนี้
おいてめえ、
เฮ้ย
さっき何かしやがったな。
ด้านหลังของแกมันมีอะไรอย่างนั้นเหรอ อ่า เล็งเออร์วิเอ้ยเล็ง รีวายก่อน อ๋อไม่ได้เล็งรีวายนี่มันเล็งไททันผู้หญิงนี่ครับ
女型の巨人を狙っているのか。
บางทีเป้าหมายของมันอาจจะเป็นไททันผู้หญิงนี่ก็ได้
戦闘開始。女型の巨人を死守せよ。
ป้องกันไททันผู้หญิงนี้เอาไว้ให้ได้ เราต้องป้องกันนะครับ โอ้โหมันลุมอ่ะ ลุมแท้ แต่มาเยอะมากเลยเนาะ รีวายมันเท่จริงๆ โอ้โห ฉีกเป็นชิ้นๆนะฮะ นี่ ทุกหน่วยถอยก่อน
撤退。森の西側に集結し、
เราจะกลับไปรวมกันที่ด้านตะวันตกของป่า
陣形を再展開。
แล้วย้อนกลับไปที่เขตคาราเนต
カラネスクに帰還せよ。
เอาแล้ว ไททันผู้หญิงโดนรุมกินขนาดนี้
やられたよ。
พวกเราแพ้หรือเนี่ย
なんて面だ。
เป็นภาพที่ไม่น่าดูจริงๆเลย
敵には全てを捨て去る覚悟があったということだ。
นี่มันหมายความว่ามันเตรียมวิธีนี้มาเมื่อตัวมันจนมุมสินะ
まさか
ไม่น่าเชื่อ
自分ごと巨人に食わせて
ยอมให้ตัวเองถูกกิน
情報を抹消するとは。
เพื่อทำลายแผนการของพวกเราหรือเนี่ย
俺の班のところへ戻る。
ฉันต้องกลับไปหาหน่วยของฉันก่อนนะ
奴らそう遠くへ行ってなければ。
คิดว่าน่าจะยังไปไม่ได้ไกลอ่ะ
待てリヴァイ。
เดี๋ยวก่อนนะรีวาย
ガスと刃を補充していく。
นายควรเตรียมอุปกรณ์ของนายให้เรียบร้อยก่อนนะ
時間が惜しい。十分足りると思うが、
ยังไม่ใช่ตอนนี้นะ และฉันคิดว่าเราน่าจะมีอุปกรณ์เพียงพอ
なぜだ。
命令だ。
นี่เป็นคำสั่งทำซะ
従え。
了解だ、エル。
เข้าใจแล้วฉันเชื่อที่นายตัดสินใจนะ
お前の判断を信じよう。
ไปก็ได้
エルヴィン、どうしてリヴァイに補給させたの？
ทำไมนายถึงให้รีไวเตรียมอุปกรณ์ล่ะ
時間がないのに。
ทั้งที่นายก็รู้ว่ามันไม่ใช่เวลานี่
以前、君が言っていた推論を思い出した。
เพราะฉันจำที่เธอพูดคราวก่อนได้ไง
超大型巨人が消えた時、
ตอนที่ไททันยักษ์นั้นหายไปอ่ะ
中身は立体機動装置をあらかじめ装備していたから、
คนที่อยู่ข้างในก็หนีไปด้วย ไปด้วยเครื่องมือเครื่องย้ายสามมิติน่ะ
蒸気に紛れて素早く逃げられた。今回も同じことが言えると思わない。
เธอไม่คิดว่ามันจะเกิดเรื่องแบบเดิมอีกหรือไง
女型の中身が我々と同じ装備をまとい、
ถ้าคนที่อยู่ข้างในไททัน ผู้หญิงนั้น
兵士に紛れ込んできたら。
มีอุปกรณ์และแฝงอยู่ในหมู่พวกเราล่ะ ฮะ ตัดมาอีกฝั่งหนึ่งทางด้านของพวกเอ่อเอเลนนะครับหึ
リヴァイ兵長。
หัวหน้ารีวายงั้นเหรอ
いや、違う。
ไม่ใช่นี่
誰だ。
ใครกันน่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงฟันไปแล้วหนึ่งดอก คุณกันเทอร์ ห้อยต่องแต่งแบบนี้ ไม่ต้องถามว่าตายหรือยังนะฮะ
エレン、止まるな。
เอเลนอย่าหยุด
進め。
ไปต่อ
エレンを守れ。
ป้องกันเอเลนไว้
女型の中身が
ไททันผู้หญิงกันเหรอ มันมีมากกว่าหนึ่งตัวอีกเหรอเนี่ย
複数いるのか。
よくも
แก
かかってこい。
ฉันจะฟันแกให้ล่วงลงไปข้างล่างเลย
私が相手でも倒す。
จะไปฟันเขาเนี่ยสู้เขาได้ไหมนะ
やはりか。
ว่าแล้ว มันกำลังมาแล้ว
女型の巨人だ。
ไอ้ไททันผู้หญิงน่ะ มันมาจริงเนาะ วิ่งมาแล้ว มันมาอีกแล้ว
今度こそやります。
เอาขาก่อนครับ ขาก่อนเอาขาก่อน อือ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
巨人にはなるな。俺たちさんにんで女型の巨人を仕留める。
เฮ้ยทำไมมัน
エレンはこのまま全速力で本部を目指せ。
ทำไมเอเลนฟันไม่เข้า
俺も
อือ ขาไปข้างแล้วครับตอนนี้
これが最善策だ。
เอาอีกข้างนึง
お前の力はリスクが多すぎる。なんだてめえ、
อือ มันเหมือนบอสมันน่าจะมีของ
俺たちの腕も疑ってんのか。
มันน่าจะมีของดี
そうなの、エレン。
เออ
私たちのことがそんなに信じられないの？
โอ้โหเปลือง อย่างเปลือง
俺は戦うことを選びません。
เฮ้ยทางนี้สิ จะวิ่งเข้าต้นไม้ทำไมจะวิ่งเข้าต้นไม้ทำไม
先を取れる。
มา
いい加減にしろ、この分からず屋のクソガキめ。
เออ ล่วงไปแล้วครับ
仕方ない。
俺の指示には従えよ。巨人の力も使うな。
เอเลน เอเลนถูกห้ามใช้พลังไททันนะครับ
私たちのそばから離れないで。
ภารกิจเสร็จสิ้น เอายังไงต่อ จนมุมแล้วครับ
今殺す。
ตอนนี้ล่ะ
ここで惨めに死ね。
ฉันจะฆ่าแกซะ
サメ型に報いよ。
ถึงเวลาตัดสินแกแล้วเจ้าไททัน ฟันเนี่ยสามคนลุมฟันอ่ะ ยังทำอะไรไม่ได้อ่ะ ตัดไปเลยแขนห้อย
強え。
สุดยอดเลย
あの女型が一方的に。
ไททันตัวนั้นไม่มีทางสู้เลย
とどめだ。
เอานี่ไปกิน งับ ได้กินจริงๆอ่ะ ถุยทิ้งด้วยสงสัยไม่อร่อย เอล
なんでよ。
ทำไมกัน วิ่งใส่แล้วฮะแขนใช้ไม่ได้แต่มันยังยังสู้ได้อะ
早く体勢を直せ。
เพต้ารีบหนีแล้ว เรียบร้อยเพต้า บี้ติดต้นไม้ไปแล้ว แก ตาย
なぜか
ทำไม
刃が通らねえ。
ทำไมดาบของฉัน ดาบโอ้อ้าวหายไปไหนแล้ววะ มองไม่ทัน ไปริวไปไหนแล้วเนี่ย
俺が選択を間違えたから
เป็นเพราะฉันตัดสินใจผิดแท้
みんな死んだ。
ๆคนถึงได้ตาย
こいつを
แก
こいつを
แก แกต้องตาย
殺す。
แปลงร่าง นี่ผมจะพูดคำว่าแปลงร่างเลยเหรอมันกลับกลายเป็นเหมือนหนังแปลงร่างกัน เอาละฮะ เอเลนแปลงร่างแล้วทีนี้ก็ได้ฟัดกันแบบ เขาเรียกว่าสมน้ำสมเนื้อ ในที่สุดนะครับเราก็ได้เล่นเป็นไททันสักทีโอ้โห Female Titan นะครับ เราต้องซัดมันอย่างเดียวละ
だから
นี่ไง
俺が最初から自分を信じて戦っていれば、
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย ล็อก target ก่อน
最初から
เออล็อกเป้าก่อนล็อกเป้าก่อนมึงจะไปไหนมึงจะไปไหน
殺しておけば
มึงจะไปไหน มึงฆ่าเขาหมดเอ้ยเอ้ยโอ้โห ระวังต้องระวังเท้ามัน อุ้ย
戦っていれば
เอาดิ
リヴァイ兵長もいたんだ。
จับมันได้ป่ะวันเนี้ยมา
絶対に勝てた。
เราต้องระวังเท้ามันครับ
できたかもしれない。
โอ้โหดูมัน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 อันนั้นโอ๊ย เอาได้ดิเอาดิเอาดิ หนีก็หนีไปก็หนีไปละ
死んだ。
จะกระโดดหนีไปไหน จะกระโดดหนีไปไหน ฮะ เฮ้ยอึ๊บนั่นแน่ เอาดิบวกแล้วล่ะบวกแล้วไม่หลบ ไม่ต้องหลบไม่ต้องหลบ จับได้ปะวะเฮ้ยจับได้ด้วย ทุ่มไปครับอุ้ยเกือบหมื่นเตะได้ปะเตะซ้ำ ตายเลยเหรอ ฮะโอ้ยล่วงไปเลยครับตีก็เตะซ้ำเตะซ้ำ โอ๊ย โหมึงคำรามมึงคำเป็นคำราม มาดิมาดิมาดิอึ๊บ ไงมึงเตะได้แค่จังหวะเดียวกูรู้มึงเตะได้แค่จังหวะเดียว อีอ้าวโหคอมโบไม่ทัน เฮ้ยจับจับจับอ่ะนะกระโดดกูจับอ้าวไม่ทันเหมือนกัน เออเราต้องล็อกก่อนครับเราต้องล็อกล็อกเป้าก่อนมาโดดมาอะไรอ่ะวิ่งไปไหนอะฮะวิ่งไป โดนได้ไงวะฮะโดนได้ไง ลืมไปแล้วเนี่ยว่าโยกหลบมันอะไรวะ ฮัตเตอร์ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหโอ้โอ้โอ้ เอาดิ เอาดิอ้าวสามพันกว่าเอาได้ได้อยู่ห้าพัน โดนไปเยอะเหมือนกันนะมาเอออีกแถมอีกที่แถมอีกแถมอีก อ้าวมึนมึนมึนอย่างนี้เราต้องกด บี ครับ เอาให้ตาย เรียบร้อยไงเอาอีกไหมอีกเปล่า เอาอีกไหม อ้าวกูค้างเลยอ้าว ฮะ กูจะกัดกูจะกระทืบให้มึงไปชิ้นเล็กชิ้นน้อย ฮะ เอาละฮะตอนนี้แอนนี่ได้ถอยกิ้งหลบไปแล้วตอนนี้เอเลนคำรามขึ้นมาแล้วในจังหวะนี้นะฮะ เอเลนงัดขวาเข้าไปไม่โดนนะครับแอนนี่หลบได้เอเลนงัดซ้ายขวา ตามด้วยซ้ายทีหนึ่งไม่โดนว่าวทุกดอกครับเอ แอนนี่เลยต่อยเสยเข้าปลายคางเข้าไปนะฮะ เอเลนลูดแขนเข้าไปต่อยเข้าท้องของแอนนี่ปลิวไปติดต้นไม้ไปแล้วตอนนี้นะฮะ แลกมาด้วยกรามที่หลุดไปแล้วนะครับลิ้นห้อยชะมึง ตามไปซ้ำครับ เอเลนคลั่งมากอะตอนนี้ ตอนนี้ทุกคน กำลังดูเชิงซึ่งกันและกันอยู่นะฮะ แอนนี่น่าจะรู้แล้วว่าเอเรนเริ่มไม่ไหวแล้ว ลิ้นห้อย ผมขำหน้ามันอะ เอ้ย แอนนี่ทำไรอะหัวหลุด เอเลนหัวหลุดไปแล้ว เอเลน มิกาสะมานะครับ หวังจะช่วยแต่ แอนนี่งับเอเลนเข้าไปแล้วอะ ต่อหน้าต่อตา กลืน โอ้โห กลืนหรือเปล่าหรืออมไว้วิ่งไปแล้วครับ โหสิ้นหวังอะ สุดๆ